แม่งเอ้ยมาเดินวนหน้าป้อมกูจะเอาให้ได้เลยป้อมกูเนี่ย สวยดีเงี้ย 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 เอสูตาย เอสูตาย สวย สวย <laughs> ฮ่าไม่โดน เฮ้ย กลับ มากลับมากลับมากลับมาทำไม โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม ROV อีกแล้ว เย่และวันนี้เรามาอยู่กับเตี๋ยวเซียน skin หญิงทอผ้านะฮะ และแน่นอนมันเป็น skin เช่า เพราะฉันไม่มีเงินละ จริงๆ เหมือนเราจะเคยซื้อ เคยคิดจะซื้อสิ ไม่ใช่ว่าเคยซื้อ เคยซื้อมันต้องมี <laughs> เหมือนเคยคิดจะซื้ออยู่นะช่วงที่มันลดป่ะ แต่จากนั้นบัตรลดมันก็หมดอายุก็เลยไม่ได้ซื้อเลย เพราะมันเหลือราคา1,200ไง1,200มันก็ไม่คุ้มแล้ว บวกกับไม่ค่อยได้เล่นเตี๋ยวเซียนด้วย แต่วันนี้ก็เกิดอยากเล่นเตี๋ยวเซียนขึ้นมาเพราะว่าเห็นข้างบนได้ไหมทุกคนฮีโร่ที่ถูก nerf คือมัน nerf ติดกันมา3 patch ละกูสงสัยว่ามันจะ nerf ผ่าเลยนักหนาคือมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ วันนี้เราก็จะมาเล่นให้ดูกันนะว่ามันเก่งจริงๆไหมนะ โอเคปะ งั้นเราก็เข้าไปในเกมกันเลยดีกว่า อ้อนะฮะสำหรับใครที่สังเกตก็ อย่างที่เห็นนะฮะทีมนี้ เล่นอเลเตอร์ sup <laughs> เป็น meta ใหม่ทุกคนอย่าดูถูกมันอาจจะโหดก็ได้ อย่าเพิ่งตัดสินหนังสือที่ปกนะ แต่กูเล่นใน rank โอเคโหลดเข้าเกมมาไปที่เรียบร้อย โอเคมาทุกคนแล้วก็อัพ1มาก่อนนะ จริงๆอัพ2ก็ได้นะสำหรับเตียวเซียนแบบอัพไปเดินแบบเดินไปแช่แล้วก็ตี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 อะไรเงี้ย จริงๆ roam แล้วก็มี damage เพราะว่ามันก็เป็น mage ใช่ไหมเลเตอร์ แต่ว่า นั่นแหละเอาชัวร์ดีกว่าเรามาตี creep ก็พอ บวกกับทีมนู้นเป็นวีล่าเงี้ยเอาวุดไปดิ โอเคเราไม่ต้องรีบ fight มากนะ เอา creep พอเคลียร์เสร็จพอเนาะ แล้วก็เดินไป gank ล่างเลยดีกว่า เพราะตอนนี้คือฟินิกก็คือเป็นตัวป่าที่เอามา carry ทีมนี้ก็เล่นหาเลยแปลกๆ เพราะฟินิกเอามา carry มันน่าจะเกิดยากอยู่นะ โอเคแข็งแข็งสวยแข็งโดน ช่วยตีหน่อย แข็งโดนก็ช่วยตีหน่อยพี่ สวยตันสวยตันสวย อุ้ยมัน flick ไม่น่าได้แล้ว อุ้ยแข็งเฮียอะไรเนี่ย ตลก <laughs> ตลก mage ตลก ทีมนู้นนี่มันมั่นนะมันไม่กลับบ้านกันเลือดมันน้อยกันอะแวนเลือดน้อยขนาดนี้ไม่กลับอีก อุ้ยแข่งสองสยองขวัญแข่งสองสยองขวัญอุ้ยเสียดายวิลล่ามาอยู่ข้างในไม่งั้นวิลล่าอาจจะตายนะอุ้ยสวยอย่างน้อยก็ได้ roam มันมาทุกคนถึง sup จะเป็นคนได้ kill ก็เหอะ <laughs> แต่ก็ช่างมันเถอะนะขอแค่ได้ kill ก็พอ อุ้ย mana จะหมดกลับบ้านไปเติม mana โอ้โห แป๊บหนึ่งเห็นคลิป <laughs> แต่แป๊บหนึ่งเห็นคลิปแต่เห็นท่า warp แวบๆตะกี้สวยมาก คุ้มมากนะถ้าซื้อในราคา2 เอ้ย699จะว่า299ไม่ใช่699ตอนที่มันลดอะแต่ว่า ตอนนั้นฉันไม่ได้ซื้อไงแล้วตอนนี้มัน1,200อย่าให้ซื้อมันก็ไม่ใช่ปะ ไม่ได้มีเงินขนาดนั้น มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วตะกี้ไปเคลียร์กลางแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไฟกันเลย นี่ไงโอ้ย โอ้ย อย่ามาผลักนะ อย่ามาผลัก ตายปะอุ้ยไม่ตาย เอาอีนี่ก็ได้วะ อุ้ยกูอุตส่าห์แข่งดักหน้าอีห่าแม่งหลบกูเออตายซะ แต่ขัดใจนิดหน่อยกูไม่ได้คิว <laughs> ขัดใจนิดหน่อยกูไม่ได้คิว เฮ้ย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  มันมั่นเกินนะเนี่ยมันมั่นเกินอุ้ย เออรอด <laughs> ไม่ตาย ไม่ตายอู้ โอ้โอเค <laughs> รอดรอดรอดมันไม่รู้ว่าเราวาร์ปอยู่ในพุ่มโอ้ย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 อะไรวะเนี่ยทีมกูตลกชิบหายป้อมล่างจะแหกยันป้อมในอยู่แล้วนี่เพิ่งกี่นาที6 นาทีกูจะบ้า ล็อกเอ้ย จับนี้ก็แข่งสวยดิจบ <laughs> มันก็คอมโบอุบาทอยู่นะสองตัวเนี้ยพยายามดูถูกมาเด้ออเลเตอร์กับโอ้ กูระเบื่ออีปลาหมึกจริงๆไปไหนก็ไปไป ไปไหนก็ไปอย่ามายุ่ง แม่งเอ้ยโลมทีมกูก็เลือดนิดนึงแต่ว่าโลมทีมเราจับได้นะอเลเตอร์ออกของแท้งอะไรเงี้ยแล้วก็จับแล้วก็ยืนอยู่นั่นทั้งวัน เว้ยเลนบนจะตายแน่นะคอสจะช่างมันเถอะเคลียร์ creep ดันเลนดีกว่า จะไปไหนตะกี้ยังตีป้อมกูอยู่เลยฮือแวนฮือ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  เฮ้ยได้ปลาหมึกแล้วเนี่ยอุ้ยแข่งไม่โดนเอ้ยแต่ก็ตายอยู่ดีสวย perfect ก็ได้อยู่นะเลเตอร์ sup อะ เพราะมันเหม็นเป็นเตี๋ยวเซียนไงเตี๋ยวเซียนมาเล่นดีตาเนี้ยอุ้ยใคร <laughs> ชมตัวเองก็ได้เนาะ เคลียร์ creep ไปเคลียร์ creep ไปเดี๋ยวอีวีล่าเจอกูรอกูแป๊บหนึ่งรอของกูก่อนอุ้ยอีวีล่ามาอีวีล่ามาอีวีล่าอีวีล่าตูเลนก็มาเฮ้ยมันอย่าทำเพื่อนกู นี่ไงมึง โอ้ยอย่า ตายไหมโอ้ไม่แม่งไม่ตายเอาตาย <laughs> โอ้ยบนเยอะมากบนเยอะมากมึงอะไรกันขนาดนั้น ปล่อย dark มาเลนล่างแล้วก็มาดันบนกูลุมกัน5 คนเอาอะไรไปไหว จ้าอ๋ออ๋อ กลัวตีเคลียร์เลยแล้วกันเฮ้ยได้แวนแล้วอุ้ยเคลียร์แวนกลับบ้านก่อนเสียดายอุ้ยอย่านั่นไง อุ้ยแม่งเพื่อนจับทุเรนแต่ไม่มีแข่งตะกี้เสียดายมาก โอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่งทักมาอย่าเพิ่งลาโรงเรียนกันตอนนี้ โอ้กูจะบ้า อย่าเพิ่งมีใครทักมานะกูยังไม่ได้ปิดเสียงอ้าว โอเคตายซะ <laughs> สภาพแวนทำทรงมั่นไปงั้นแหละเดินสแลมเชียโดนกูแข่งไปซะแต่แป๊บนึงกู โฟกัส <laughs> เปิดบทพระจันทร์ก่อน เอ้ยแล้วมึงจะปล่อยเตี๋ยวเซียนเคลียร์คลิปแบบตัวขนาดนี้เนี่ยนะ อีพญานาคมึงรีบๆโอ้มาอีกตัวหนึ่งละ อย่าตีป้อมกู ตีกูได้แต่อย่าตีป้อมกู เออ นั่นแหละเว้ย damage เราก็เยอะอยู่นะเนี่ย เราเคลียร์ dark คนเดียวได้เนี่ย เกือบด่าทีมละ แต่ทีมเราจะมั่นใจว่าเราแบบ เรามันเก่งไง เราเคลียร์ creep เองได้อะไรเงี้ย สรุปกูโดนล้วงเลยจ้าตาย ไม่เหลือซาก เหมือนว่าจะมีการเกิด fight กันเกิดขึ้น กูแข่งเลยละกันมา ไปแข่งโดนก็เล่นหน่อยดิ เฮ้ย อีปลาบึก อีปลาบอกข้างดำ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน แต่ตอนนี้เลือดกูหมดตัวละ เฮ้ยอย่าทำเพื่อนกู อย่าทำเพื่อนกู อย่าทำเพื่อนกู นี่ อ้าวหมดตี เอ้ย <laughs> จบบ้านมัน จบบ้านมัน ดันคลิปเข้าไป ฮึฮึฮึมึงเกิดมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกอีพิล่า นี่ กูแข่งตอนจบด้วย <laughs> และ MVP จะเป็นใครไปได้นอกจากเตี่ยวเซียนคนนี้ แต่เหมือนคลิปมันจะสั้นไปทุกคนปะเราไปเล่นกันอีกตากันดีกว่า เย่ปิง เอาละอะ เข้ามากูก็เห็นข้อความที่เหมือนว่ากำลังจะแพ้ละ อีลีนออก กูจะบ้า โอ้ชีวิตกู แต่ก็ช่างมัน เอ้ย นี่ไงเชื่อมต่ออีกครั้ง โอ้โห ข้อความ แม่งเหมือนมาจากสวรรค์เหี้ย <laughs> ใจกูตกไปอยู่ตะตุ่มแล้วตะกี้นึกว่าจะเสียดาว แต่ว่าตอนนี้เราก็มาเล่นเดี่ยวเซียนเหมือนเดิมนะทุกคน และสิ่งที่เหมือนเดิมกว่านั้นก็คือ อเลเตอร์ซับ เหมือนเดิมเลย แต่ก็นั่นแหละนะ ตาที่แล้วมันชนะไง ตานี้มันก็ต้องเล่นต่อปะเฮ้ย อย่ามาไถ่กู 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 เก่งนัก เก่งนัก เก่งกันนัก เดี๋ยวเทนนี่เดี๋ยวกัน มี passive แล้วมัน โอเค กูไม่ตาย <laughs> ฮ่าไม่โดนหรอก วิ อยากได้ปูอ่ะ ขอได้ไหม ขอปูได้ไหม ใจเย็นๆพี่ ดูไม่เอาแล้วพี่ <laughs> เฮียกูจะขอปูนิดนึงช็อตกู เอ้ย อีห่าดาซี่นี่ประมาทไม่ได้แรงมาก แรงแต่ต้นเกมนี่ท้ายเกมจะขนาดไหน โอ้ เวลันดอร์เงี้ย กูจะเล่นยังไงล่ะ แม่งวิ่งวับไปมา กูก็ยังจะเอามาแล้วเตี่ยวเซียนสภาพ แต่ไม่เป็นไรหรอก ให้เลเตอร์มันจับแล้วค่อยค่อยค่อยแข็ง แม่งเอ้ยมาเดินวนหน้าป้อมกูจะเอาให้ได้เลยป้อมกูเนี่ย สวยดีเงี้ย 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 เอสูตาย เอสูตาย สวย สวย เฮ้ย แข่งสวยนะเนี่ย double kill ปะ เราได้มา3 kill ทีมเราได้3ก็ถือว่าคุ้มแล้ว แต่ตอนนี้สกอร์ตามอยู่นิดนึง <laughs> โอ้ย กลับมาแล้ว หลังจากไปซ่ามาตะกี้ก็เลยโดนตบตายไปตามระเบียบนะ จะไม่เอาช็อตนั้นออก YouTube แน่นอน เพราะว่าอายเฮียเอ้ยตายอนาถมากตะกี้ <laughs> โดนกูลัดปูจนได้ ดาซี่ <laughs> เก่งนัก อื้อ <laughs> ไม่โดน เฮ้ย กลับมาทำไม มั่นดีนัก แรงนักละมั่น กูฆ่าได้กูมั่นแล้วกูเดินเลย <laughs> กูฆ่าได้กูมั่นแล้วกูเดินเลย เฮ้ยอย่ามาล้างเพื่อตัวเองแบบนี้ ทิ้ง carry carry ก็ตายดิ เฮ้ยเฮียละโอ มันหนีเก่งจริงๆล้างเพื่อตัวเองปล่อย carry ตายโหงแล้วตัวเองก็กระโดดหินหนีสุดยอด ใครจะดันกลางกูไม่ให้ดัน เฮ้ย <laughs> ตายซะ <laughs> แม่งหนีไม่พ้นจริงนะเจอสองตัวเนี้ยอเล็กจับ แล้วก็ damage จากเตี่ยวเซียนโอ้โห perfect combo นี้ก็ดีอยู่นะ แต่มันจะไม่มีตัวยืนแค่นั้นแหละ เฮ้ยอีห่าลาก กูดักกูดักกูดักมันไม่กลับแล้วมันไม่กลับแล้วเอ้าไม่เอาหรอโอ้เสียดาย อ้าว carry carry ลูก carry ใจเย็นๆ carry ใจเย็นๆ carry ต้องใจเย็นอ้าวได้ kill ด้วย น่ะแล้วอีเลนนี่มันเป็นอะไรมากปะดันมาตั้งแต่ตะกี้แล้ว อุ้ยแม่งมา stun กูอ้าววิ่งกลับมาทำไมล่ะเอลสุหนีมาตั้งแต่แรกตะกี้ก็รอดไปแล้วส่วนมึงก็ไม่รอดหรอกนี่ตายไปตายคู่กันไปเลย หมั่นไส้ดีนัก <laughs> กูแค้นมากสองตัวนี้กูแค้นมาก เอลสูแม่งซูมทั้งวันซูมทั้งวันแล้วก็ยิงกูโดนทั้งวันกูงงมากกูนึกว่า hack map ย่าแม่งจะแม่นเกิน อื้อ เคลียร์คลิปไป กูจะดันบ้านมาละ นี่ อุ้ยอุ้ยเร็วมะ อุ้ยอุ้ยเจอ มันอยู่นี่อีผีเสื้อมันอยู่นี่ โดนละโดนแล้วเนี่ยโดนแล้วเฮ้ย เอ้ยตายอยู่สวย เฮ้ย เอากูฟิกฟรี <laughs> กูฟิกฟรีกูก็ลืมว่าทีมกูมันมีดาคอสตามอยู่แล้วกูก็ยังจะเดินตามไปโอ้ย เกิดมาก็สร้างปัญหาแล้วนะเทน นี่ไงมึงจบนี่ดัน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 เลยดันเลยกูไม่ให้โอกาสด้วยกูไม่ให้โอกาส ไม่ให้เกิดกูไม่ให้โอกาสกู warp ใส่ <laughs> ไม่ได้ toxic นะ skin มาสวยแค่ warp ให้มัน เห็นถึงเอฟเฟกต์ที่มันอลังการแล้วไม่ได้ toxic แต่อย่างใดเพราะว่าถ้า toxic คือกดรัวๆ <laughs> กด warp รัวๆแบบตึ๊ดๆๆๆเลย โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเย่หวังว่าจะได้ทำคลิป ROV ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ยี่